สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวจะไปเตรียมตัวออกทริปกันนะครับ เมื่อวานก็ ไปตลาดนัดมาได้นี่มา ไว้กันแดด นี่มันจะปิดขึ้นมาตรงนี้ได้ แล้วก็ได้ของมาเพียบเลย ก็มีผ้าเช็ดน้ำยาขัดน้ำยาขัดอะไรวะเรียกว่าน้ำยาขัดไฟหน้าก็มีพรมเราจะมาใส่คันนี้แหละ เพราะว่า พรมเดิมอ่ะมันไม่โอเท่าไหร่แล้วก็มันไม่ดักฝุ่นด้วย เราจะเปลี่ยนพรม ผมก็ เป็นเฟรมนี้ไว้ ไม่ใช้ โอ้โห น้ำมันเข้าอะ เปียกเลย น้ำมาจากไหนน้ำหกหรือเปล่าวะ เนี่ยก็ซื้อพรมแบบที่มัน พรมยางพาราที่มันมีขอบยกเลย น้ำหกมันจะได้ไม่หกในรถ เฮ้ยมันใหญ่ไปหรือเปล่าวะใส่ไม่ได้ ถ้าใส่ไม่ได้ก็ ไปใส่ซีวิกแม่งเลย ใส่ต้องหาใหม่ก็มาของพวกอีโคคาร์ฝั่งคนขับใส่เป็นดักฝุ่นดีกว่า เนี่ย แผ่นยางเดิมมันจะเป็นแบบแบนๆนะ พอน้ำอะไรหกปุ๊บมันก็จะหกในรถนั่นแหละ อ้าวผ้าไปวางไว้ไหนอุ้ย โอ๊ะ
คันนี้ได้
ได้โดนจริงด้วย เฮ้ยอันนี้งานใหญ่เลยว่ะแม่งฝุ่นโคตรเยอะเลยนะต้องถอดเบาะออกมาแล้วก็ดูดฝุ่น เดี๋ยวจะขยับรถออกไปข้างนอกก่อนนะครับสตาร์ทติดว่าไม่รู้เนี่ย แหมทีเดียวติด พวงมาลัยพาวเยอร์นะ รุ่นนี้ เดี๋ยวก็จะติด เครื่องวอร์มด้วยเลย เปิดช่องระบายอากาศข้างหลัง ข้างหน้าจะมีหูช้าง ลมจะเข้าจากข้างหน้าช่องนี้ แล้วก็ออกไปช่องหลังนู้น ระบายอากาศ ไม่ต้องใช้แอร์นะ เพราะว่าไม่มี ครับ ตอนนี้ก็มารวมตัวกันที่บ้านพี่เฟรมนะฮะ ก็ เดี๋ยวถ่ายรถ ทั้งหมดก่อน ก็เหลือสมาชิกอีกคนหนึ่ง กำลังมา เข้ามานึกว่าขุมทรัพย์ โกดังสุดมาก
ไม่น่า โอ้โหถ้าไม่ถ้าเสร็จช้าเดี๋ยวเขาจะตามเรา ใคร อืมก็ตู้ มันหาไปลพบุรีมั้ง ก็สวยไป รถตู้เดียว
เนี่ยเออ
ไม่หงุดหงิดเลย
มันน่าขับมันคนละ feel กับกับเต่าเลยอ่ะการทำจังหวะมันเหมือนเหมือนรถเมล์เลย
เออ นี่ไงเขาอยาก เขาอยากจะขนนี่ไปด้วยเลยเออคือแบบว่าเอาแบบเอาเวสป้าใส่ไปรถตู้แล้วไปถึงก็
มีของสะสมโบราณ
ใช่ก็ไปลอง
มีคงมีของเพื่อนนั่งแล้วก็แบบว่ารถมอเตอร์ไซค์ขี่เล่นต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเนี่ย
ถ้าเราไปมีของที่เราสายแบบออกไปกลางอยู่แล้วแล้วมันกลางง่ายเก็บง่ายอ่ะ
เออใช่ เออแม่งเก็บที่วุ่นวายที่ไหน
เออแต่ไอ้ทับอาจจะแบบใช้เวลานิดนึง
ก็ตอนไอตอนกลางเสร็จใช่ไหมพอเริ่มแบบพอเริ่มมืดปุ๊บ กูว่าเก็บของก่อนนั้นไปไปเพื่อนสองคนไปไปสามคน แต่ว่าถ่ายรูปเหมือนอยู่คนเดียวไง พอเริ่มมองปุ๊บว่าเก็บดีกว่าเดี๋ยวเมาเดี๋ยวเมาแล้วจะไม่มีแรงเก็บ
กลางคนเดียวได้ไหมพี่ กลางคนเดียวได้ไหมไม่ไหวใช่ไหม
มันก็ได้นะมันมันก็มีวิธีอยู่มาแล้วมันเลย
ตัว E ไหนวะเนี่ย E
สามสิบเหรอ
ที่จูนเขาแนะนำไงตอนแรก ไปเล่นพวก ตัวพิซซ่า ของสอง
เดี๋ยวจะออกเดินทางกันแล้วครับ
ลอง เจอ เจอได้ตรงนี้มา
บีเอ็มมันต้องคู่กับอะไรนะ ล้อ บี บี เอส
ใช่ใช่
เออ
ของแท้ตังค์ไม่ถึง
อี สามสิบมันมีย่อยอีกไหมอ่ะพี่
โอ้ย
มีย่อยมันมี
อีสามสิบมันเป็นไฟโคม แต่ว่า
มันมีมีแต่ไฟกลมแหละไฟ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 เหลี่ยมมันแตกมันมันมันจากแตก
ไอตัวใบสองศูนย์ศูนย์สองใช่ไหม
ใช่ใช่อันนั้นสองศูนย์ศูนย์สองอันนั้นเก่าเก่านี่
โอ้ตัวนั้นแพง
ปีเจ็ดศูนย์แปดศูนย์
นี่แก๊งวัยรุ่นเยอรมันนี่หว่า
อันนี้ก็เยอะ
เออ
เอออันนี้อันนี้คือสายซิ่งอ่ะ
ใส่เส้นใส่เส้น
แล้วกระจกเปิดไม่ได้เหรอ
เปิดไม่ได้ มันแต่มันแตก
ไม่ร้อนเหรอไม่ร้อน
มันสั่นมันไม่มีขอบยางฝั่งนู้นอ่ะ
อะไรแตก
เปิดแล้วมันขึ้นยากไงกูเลยปิดเลยว่ะ
อ๋อ
เนี่ยมันมีรอยเลาะมา
อ๋อเห็นชัด
เออ
โอ้ยถ้าล้อขนาดเนี้ยแหลกท็อป
อืม
แต่กูว่าเมื่อก่อนมันอาจจะเจาะกันแบบ
เจอเจาะทำ
บางคนก็เจาะบางคนมีตาตั้งก็เจาะ
อืม
ก็แบบไม่สนนะก็ขับตาตั้งแล้วกูก็จะเปิดด้วย
เผลอๆแม่งแม่งเปลี่ยนไอเนี่ยเป็นตาหวานด้วยซุ้มล้ออ่ะ เพราะว่ามันใส่ด้วยกันได้ใช่ป่ะหกหกหกเก้า
ใช่ อันนี้ซุ้มตาอะไรเนี่ย
ตาตั้ง ถูแม่งปะมาโคตรเยอะเลย
มึงยังเจอเจ้าของเก่าอีกเหรอมึงซื้อมาตั้งกี่ปีแล้วเนี่ย
เจอ สิบปีโอ้เจ็ดสิบแปดสิบแล้วอ่ะ
เจ้าของอะนะเขาอยู่ที่ไหน
เออ ที่ชลบุรี
มึงก็ไปหาเขาเงี้ยเหรอ
เออ ก็รู้จักกับป้ากูไงเป็นเพื่อนกัน
อ๋อ
เออ
เดี๋ยววนซ้ายซ้ายก็ได้วนซ้ายซ้าย
นี่อ่ะวนได้ไป พี่โอมทำอะไรครับ มากับฝนเลยวันนี้ เออย้ายเลยว่ะเข้านี่เลย
มันมันเข้า
มันไม่ข้ามทางไป ที่ทาง
เฟรม
ที่ที่ตรงไป
ไอ้จุดประสงค์นี่คือยังไงกูจะไปฝั่งนู้นน่ะ
ว่า ถ้าเรานั่งฝั่งนี้เราจะเห็นเขา
ผมก็หันมาฝั่งนี้เลยนะ
อันนี้อะไรนะอ่างเก็บน้ำ ทรายทองคลองทราย ลืมซื้อเสบียงมา
ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ ชีสไอ้ตรงนั้นก็กลางตรงนี้ สวย
อย่างเงี้ยเรียน
แต่เขาไม่เข้าเจ้าที่มาก็เตรียมเงิน นี่ไงได้เล่นน้ำ
นี่สบายเลยนะพี่เปิดแอร์นิ่มๆเลยนะ
ตรงนี้เนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ปกติวันนี้ขี่ไปไปลงไปเลี้ยวก็ไม่เป็นนะความร้อนขึ้นของเยอะที่สุด แดง
ร้อนขึ้นเหรอ
เออ
ขนาดไม่วางเครื่องมาแล้วเนี่ยถ้าเครื่องเดิมน่าจะน็อก
เครื่องอะไรเนี่ยพี่
อันนี้เป็น เอ็ม แซด สามพันหกสูบอะของ Toyota Alphard อะ
อืม
เออเพราะวางเครื่องมาถ้าเกิดเครื่องเดิมไม่ไม่ไหวหรอก
จริงๆรถเนี้ยแม่งแคมป์ดีมากเลย
อืม
เฮ้ยพี่พี่ไปสั่งเลยไปแล้วสั่งแหลกกับผ้าใบอ่ะ
อันนี้คือจะเป็นจะขายขายหรือว่าเอาเอาเลยเนี่ยเอ้ย
อันนี้เก็บดีเก็บดีอันนี้ได้มาถูกด้วย <laughs> เลยเก็บไว้เลย
ได้มาเท่าไหร่พี่
ได้มาหกครับได้มาหกหมื่นเอง
โอ้ไม่แพง
ทะเบียน
ทะเบียนโอนเลยภาษีหก
โอ้ตอนตอนนี้เป็นแสนแล้วมั้งเนี่ย
มันมีคันนึงอ่ะผมเปิดอยู่สิบเจ็ดเก้ามันเป็นปีสองพันสี่อ่ะแต่พวงมาลัยมันจะเป็นแอร์แบ็กแล้วไงมันไม่ใหญ่อ่ะตัวนี้มันก็ยังคงเสร็จเหมือนทีสามอยู่อ่ะเออก็เก็บเก็บไว้
อ๋อ อ๋อนี้ตัวแบบที่แบบกำลังจะข้ามรุ่นทีสามทีสี่
ใช่อันนี้มาเป็นทีสี่ตัวแรกคาราเบล ทีสามผมเพิ่งขายไปเองขายซากไป วันก่อนเองมั้งขายไปแสนเจ็ด
โอ้โหทะเบียนไหม
เออแล้วก็มีเข้ามาอีกคันหนึ่งเหมือนกันเออ อันนี้ก็เลยเก็บไว้ใช้
ที่สามขับสี่เขาเล่นเงินเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าตัวขับสี่อ่ะล่าสุดบิ๊กไอ้บิ๊กสระบุรีไอ้บิ๊กลาย่าอันนั้นแม่งทะลุไปสี่แสนแล้วอ่ะ
อืม โอ้โห
เออรถพร้อมใช้นะพูดถึงราคาแม่งไปไกลมากเลย
รถมันน้อยอะนะ
ขับสี่หลังสติ๊กเกอร์ใส่อะไรโคโคอะไรสักอย่าง
ซิงโค
ซิงโค
ใช่ไหมเออหลังสติ๊กเกอร์ เนี่ยไอ้คันซักซ่าพี่อ่ะแสนสามห้าพ่อค้าคนสุดท้ายไปปล่อยแสนแปดห้า
ออก
คันที่พี่สไลด์ลงอ่ะเออแล้วพี่ไม่ได้สีฟ้ามาคันนึงเอออันนั้นรถติดเดิมมา ขี่อย่างนี้สบายใจเลย
สบาย ออกทริปสบายของผมแม่งเจอหลุมหน่อยแม่งไอ้เหี้ยเมื่อ
อืม
โยกเลยละ
กี้ตอนขึ้นเนินอ่ะเกียร์เกียร์สองกูขัดไงถ้าเกิดถ้าเกิดมันมันรถรถมันไม่ช้าจริงๆแม่งเข้าลำบาก เอาละไอ้เหี้ยเอ้ยกูไหลใส่ โอ้ยไอ้เหี้ยเอาปีเขาจี้ชิบหายกูจะไหลวะเนี่ย
ไม่ที่พี่จีกูก็กลัวไหลเหมือนกันไอ้เหี้ยไม่จี้ตัวกูวะเหี้ยเรื่องของเรื่องอ่ะที่ตัวพี่มาไอ้เหี้ยทำไม
เออ
ผมไม่ไม่ขึ้นสักทีวะเหี้ยพี่ก็จี้เลยวะ จริงๆไม่ไม่สวย
อะไรนะพี่
หมายถึงว่าถ้าเกิดนั่งเล่นตรงนี้แต่ไม่ไม่ค่อยมีลมอ่ะ
ไม่มีลม
อืม
เออแต่ไม่สวยนะพูดถึงเนาะ ต้องหา
เขาล้อม
ถ้ามา
แอบดู
รอบ
ตอนห้าโมงเย็นจริงๆ
เนาะน่าจะสวยเลย
ก็ไปยังไงพี่
แค่ตรงนี้นี่
อ๋อตรงนี้
แล้วก็แล้วลงไปแล้วเดี๋ยวรถตู้ ต้องที่ไปเหยียบ ตรงนั้นไม่มีคนก่อไฟ นู่นนะ ไปนำทางเลยนะรถเมนหลักที่จอดกันเลยตรงที่ต้องใช้เต็นท์นะ ไม่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ เอาแค่ปวดตรงมาแล้วก็ มีที่หลบไม่ได้ ของผมก็ได้อยู่ ไปทางไหน
เขาไม่ลงไปอ่ะ ไม่รู้เห็นเขาไปแล้วอยากไปมั่ง <laughs> ได้ได้ยินเสียงสตาร์ทไม่ได้เลย เดี๋ยวเพื่อนหาย
ดังอีก ไปพุ่งไปนู่นแล้วต้องใช้รถลากนี่ดังเลยนะ
<laughs>
ใจนึกว่าจะพุ่งลงไปนู่นแล้ว
เรียกรถไถเลย
ยังไง
เออเนี่ยมันเมื่อเมื่อเช้าเข้ามารับรถผมอะรถขนส่งแม่งก็เป็นเสียงอย่างนี้เหมือนกันนะพี่บอล
เสียงถอย
เหรอ
ถอยหลังเออผมไอ้เหี้ยใครวิ่งข้าง
อ๋อเสียงถอย
เฮ้ยเทรนใหม่หรือเปล่าวะเนี่ย
บ้านวะ
ติดเพิ่มปะเนี่ย
เหมือนเมื่อก่อนที่เป็นแบบเสียงวิดวีดเสียงจรวดอะ
อ๋อเทรนเดียวกัน
น่าจะอารมณ์ประมาณนั้น
แมงวนกลับมาแล้ว จอดยังไงวะ เอ้าไม่มากันเหรอ เดี๋ยวหาที่เหลี่ยมก่อนหาเหลี่ยมก่อน
<laughs>
เจอกี่คันแล้ว ได้ คนเยอะแยะเลยเข็น เซฟเอา
ได้ ได้เลย
เออไปทางนี้แหละ
จอดพ่อเหรอ
ไม่ลืมอะไรอย่างลืมเติมลมจักรยานไม่ได้ปั่นแล้วมาเป็นพักอย่างเดียวแล้ว เอ้ยไม่ใช่นี่เติมแล้ว
ครับไอ้รถรู้เหลี่ยมครับ
นี่แจ๋วเลยอ่ะทานน้ำอยู่
ไอ้คันนี้มันเหลี่ยมเยอะนี่หว่า รู้เหลี่ยมเนี่ย
รู้เรื่องประสบการณ์ก็สูงจริงอ่ะว่าแล้วถอยทำไมวะอ๋ออย่างนี้นี่เอง
ไม่ออกง่ายไง เดี๋ยวถอยไม่ไหว
มันมาจากรถเลยแล้วมันแหงนหน้าขึ้น
เท่าไหร่เนี่ยพี่ เออมันดูมันดูหูมันดูแข็งแรง
แข็งแรงไงตรงกลางขาดเลย
เอ้ยถูกป่าวะเนี่ย
ใช่เลย ใช่เลยถูกตรงกลาง
ถูก
โอเค
นะมันก็จะสูงหน่อย
ผมว่าไม่รู้ว่าเราจะแคมป์กันขนาดนี้ไม่งั้นก็จะเอาของมาเพิ่ม
เอางั้นมาจับไว้คนหนึ่ง
อันนี้มันจริงจังเลยเนี่ย
เอ็มจะได้มีที่หลบฝน
ต้องต้อง เช็ดไปอย่างนี้หน่อยนึง แต่ว่าไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
มันมันต้องแบบตอกหมุดแล้วผูกไหม
อืม
ต้องดึงทางนู้นไงอันนึง
แต่มันใช้เชือกหลังก็น่าจะอยู่อยู่โอ้ยค้อนเย็ด
ครบป่ะ
เอาเรื่องวะ
ปราจีนบุรีเอาดอแน่
เฮ้ยนี่ช้อปปี้อย่างเดียว
ๆอ๋อ
<laughs>
นี่อันหนึ่ง
แล้วก็ล้างเอา
อ่าพอดีหายไปอันหนึ่งวันนั้น ขนาดไม่เมายังหายเลย
เออเมาไม่ต้องสึกเลย
ไม่รู้อยู่บนล้อรถใคร
มีสบายจัดเลยอะทีซี เย็นช่ำๆมาเลย
แอร์เย็นเพลงเพราะ
เบาะนุ่ม <laughs> นี่หาก
ของกูประตูปิดไปเถอะไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs> รถมือเดียวนี่หว่ารถมือเดียว
เนี่ยแล้วว่าโอแม่งออกกำลังกาย
ไอ้เจอลูกระนาดหน่อยจ้องจะหลุดอย่างเดียวเลยประตู
จริงๆมันไม่น่าแก้ยากนะพี่ว่าใช่ไหมมัน
ผมผมมาซื้อตัวนั้นมาเปลี่ยนแล้วแม่งก็ไม่อยู่
มันเป็นที่กรหรือเปล่า
เออ
อืม
มันเป็นที่แต่สลักตรงในนั้นอะไรมันนั่นแหละ
อืม
สวยแล้ว
อุ้ย
นี่อย่าใช้คำนี้สิใจคอไม่ดีสุด
ไม่โดนโดนไม่โดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จับมันไว้ก่อน
เฉียวนาน ลุ้นครับลุ้น ทีสี่
โอ้ย ไม่แกะ แต่ว่ามันข้างในนะ
นี่ ทีซีก็ต่ำนะเดี๋ยวขึ้นยาก
ก็ไม่ใช่ของ
เอาเรื่องวะ
เรามาแคมป์กันตอนเที่ยงเลยอะ
ใจเราได้มาก
ไม่เหมือนตอนไม้ป้องอะเนาะพี่เนาะขึ้นเวลาเนี้ยที่หนาวชิบหายวันนั้นอะ
เออเคยไปอันนึง ตอนนั้นคือวันนั้นใครไม่เอาเสื้อกันหนาวไปแม่งพลาดจัดเลยนะ
ลมแม่งแรงโคตรหนาวอ่ะ
คือต้องหลบหลบรถอ่ะ
อยู่ไม่ไหวอะ
อันนั้นมันหน้าหนาวไหม
มันเหมือนหน้าหนาวอยู่พี่คนเราเราถึงเตรียมเสื้อกันไปไง
ต้นหนาวอ่ะ
เออ
ถ้าหน้าอย่างนี้เราก็ไม่เตรียมเสื้อหรอก
มุแต่ลมแรงแบบ คือลมแบบลมเย็นอะลมแบบไม่ไหวอะ ต้องเอาที่นั่งแล้วไปบัง มีแต่คนเขาหลบแดดวันนั้นคือเอาที่นั่งไปกลางแดด
เอออันหนึ่งแล้ว
อ่ะ เนี่ยเตรียมเสื้อผ้าที่จะเอามานะ ลืม
อืม
จะได้ไม่ได้ไปไหนก็อย่างนี้แหละ เฮ้ยมันใช้ได้นะเนี่ย บังแดดบังฝนได้เนี่ย
ได้อยู่ เอาโน้มลงไปไม่ถึง
อ๋อ
อันนี้คือซ้อมมาแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้ว มันเอียงนิดนิด อ๋อเหี้ยใคร
เนี่ยเอียงเอียงทั้งงอเลย
เสาไม่ค่อยแข็งแรงอ่ะ
มันเป็นแบบข้อต่อ
อืมต้องไปซื้อไอ้เนี่ยพี่ในมิสเตอร์
สักพักสักพักจะกลายเป็นไม้ไผ่
ดี ไอวาย อ่ะไอไอเสาสีแดงอ่ะ
ที่แบบ เออแข็งแข็งใช่ไหม
แข็งชิบหาย
ต้องสับแข็งแข็ง
ไม้ไผ่ดีกว่ามั้งตัดเอาแถวบ้าน
พกยาเดี๋ยวไม่ไผ่อะ
ใกล้ไปอีก
ไปป่ะ
ปรับได้ปรับได้
มันปรับได้
เออแต่เสาไม้ไผ่เนี่ยต่อไปต้องพกนะ มัด มัดรัดใส่แหลกมาเลยนะ
เกรงใจรถหลังไง
มัดแหลกมาเลยนะ
อยู่ไหมอยู่นะ
เออถ้าเป็นไม้ไผ่ก็สั้นกว่านี้ก็ได้เอาแค่สูงเท่ารถพอ
นี่ถ้ามันสองอันมันจะต่ำเลยไงเวลาที่ไม่ได้เช็ดหน้าไงมันเลย
อ๋อ อืม
มันเลยเป็นแบบนี้
นี่ยังไงนะผูกใช่ไหม
ร้อยหรือเปล่า
ถึงเข้ารถเลย
ได้ปะวะได้
กันโซนไหม
ผูกกันชนได้
ถ้าไม่ถ้าไม่นั่นก็ผูกพันได้
เฮ้ยแต่ว่าผูกพื้นเนี่ยเดี๋ยวจะออกไม่ใช่เหรอ
ออกไปไหนอะ
ผมไปไหนซื้อของ
ไม่เดี๋ยวเผื่อผมต้องแวบไปก่อนไปกรุงเทพ
อยู่มาไม่ปั่น
สมองไปไหน
มันสูงไปวะ สมองเดี๋ยวทุกคน มันจับเชือกนี้
ใจเย็นใจเย็น เนี่ยมันปรับได้
ดินมันอ่อน
ไม่อยู่ใช่ไหม ต่อใส่หินไปดิ ต่อใส่หิน
นี่ หิวเบียร์แล้วเว้ย
ใจเย็นดิ
จับเสาใหม่ดิ
เราต้องหาตำแหน่งเรา
นะ โอเค
มันได้ล่มอยู่
งอไปไหม
มันต้องเอียงๆหน่อยครับถูกถูกแล้ว
อ่า
นั่นไง ข้ามไปแล้ว
เสียดายนะเขากางเต็นท์ไม่ได้นะตรงนี้
ติดป้ายเลย
เพราะว่าเหมือนเขาบอกอะไรนะเห็นอ่านในรีวิวเขาบอกว่ามันเป็นที่ที่สัตว์ตอนคืนลงมากินน้ำอะไรได้
อ๋ออันตรายใช่ไหม
เออ
ผมจะแดกแล้วก็ ทิ้งทิ้งทิ้งก็ได้ไง ตอนนี้
ตอกตรงนี้ก็ได้มั้ง ไม่ต้องผูกกับชน
ชวนชนก็ได้นะครับ
ไม่ต้องผูกกับชนก็ได้นะ เออถึงว่าถึงว่ามันจะตัด
แต่มันแต่มันจะไม่ตึงนะ ใช่ไหม
เออ มันก็ ยังไง
โอ้โหที่เดี๋ยวยากจริงด้วยว่ะ
อยากเล่นน้ำเว้ย
น่าจะหินแล้วแหละ
อืมอะไร
อืม โอ้เหมือนตรงนี้มันใต้นี้มันหินว่ะ
หาหาก่อน
ชัดเจนเลย อะ อืมฟอนต์เท่เลยอะ โอ้ไม่ได้ว่ะ
เก่ง อยู่แล้วไหน อยู่แล้วหลัง ฝังมือ
ไปลองไป
อยู่นะ มีร่ม
เออ
ก็ดึง
กางเต็นท์เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวไปซื้อเสบียง นะครับ
นั่นมือสองเหรออ๋อเช็คหน่อย
น้ำมันก็จะไหลลงไปในแหล่งน้ำ แล้วก็มาแคมป์กัน
อ๋อ
ข้างแหล่งน้ำเลย
นิวเพจนั้นมีพี่ตั้มด้วย
ก็เลยต่อมัน มันรู้ลองลองรู้มันเป็นยังไงตอนแรกเราเฮ้ยโต๊ะพุ่มกับเรามาค้างที่บ้านแม่บอกเหมือนนี่มีคนป่วยคน โอ้เสียเลย
อุตส่าห์พูดกำกับ
สีเขียวไง
โอ้ความผู้กำกับเหมือนตรงนี้มันเหมือนนะอารมณ์มันเหมือนนะ
เออ
ไอ้จัดป่วยแล้ว
ครับตอนนี้ผมก็ หนีพวกพี่ๆเขากลับมาก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวไปทำธุระตอนเย็นก็เลยต้องขอตัวกลับมาก่อน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ